ขอบคุณครับ ขอบคุณพี่เพชรนะคะ เออไม่คิดว่าจะชนะเลย พี่เมย์เมย์ขอบคุณค่ะ ขอบคุณที่ support พิมนะทุกคน ขอบคุณนะคะ ขอบคุณพี่เพชรมาก ๆ เลยนะที่มาช่วย เฮ้ยชีวิตนี้จะมี moment นี้อย่างนี้อีกสักกี่ครั้ง ขอบคุณมากเลยค่ะ พี่เพชรน่ารักมาก ๆ เลยค่ะพิมรู้ว่าพี่เพชรแบบ ตั้งใจมาช่วยจริง ๆ อยากจะมา support จริง ๆ แล้วก็ทุกคนด้วยเทพไอวอล์กด้วย แล้วก็ทุกคนที่ช่วยกันเคาะจอแล้วก็มาดูขอบคุณมาก ๆ เลยค่ะ <laughs> โอ้ยพูดอะไรไม่ออก คือ พิมพ์อะ วันก่อนที่พิมพ์ไลฟ์ที่สนามบินใช่ไหมทุกคนแล้วแบบ ที่อยู่พิมพ์ปิดไลฟ์ไปแล้วมันมีคนทักว่าแบบเออเนี่ยพิมพ์ไลฟ์มาแบบอยากให้มีเทพจังเลยพิมพ์ไม่มีเทพเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วแบบจริงๆอะพิมพ์อะไม่เคยแบบคิดมากเลยว่าจะมีหรือไม่มีอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าพอทุกคนทักบ่อยๆตอนนั้นพิมพ์ก็นอยใช่ไหม แล้วแบบเหมือน <laughs> อยู่ๆอะพี่เพชรก็มาช่วยแบบเหมือนแบบ ไม่รู้ว่าแบบ เอออะไรโดนใจหรือว่า มาแบบพอดีเลยในตอนที่พิมกำลัง fail มากๆเลย ขอบคุณค่ะ คือพิมเริ่มมา PK พิมรู้ว่าแบบอาจจะยังไม่ได้มี คน support เยอะอะไรเงี้ยแต่ว่าเท่าที่พิมมีอยู่ตอนนี้พิมก็มีความสุขมากๆแล้วค่ะขอบคุณมากๆที่ support แล้วก็คอยให้กำลังใจพิมนะคะทุกคนแล้วก็ ขอบคุณเทพเพชรด้วยค่ะแล้วก็ขอบคุณคุณไอวอล์กด้วยที่คอยช่วยดันตั้งแต่แรกๆเลยค่ะตั้งแต่พิมพ์มาไลฟ์แรกๆเลย ไม่ได้ร้องไห้เพราะเสียใจนะมีความสุขมากๆ มีความสุขที่มีแบบคนน่ารักคนใจดีที่มา เอ็นดูแล้วก็ support ค่ะทุกคน ขอบคุณครับทุกคน ยิ้มแล้วยิ้มแล้วยิ้มแล้วไปแล้วไปแล้ว ไม่ลองแล้วไม่ลองแล้ว <laughs> ขอบคุณมากๆเลยค่ะทุกคน <laughs> กะแบบเล่นขำๆเอาสายชาร์จพันหัวด้วยซ้ำ <laughs> ช็อกเลย เมลอนโชว์เลยเหรอ จูนไม่ทันเลย เฮ้ย เมลอนโชว์ใช่พี่เพชรจะไม่หนีใช่ไหมอยู่ดีๆพิมพ์เต้นเมลอนโชว์เนี่ย ไม่ถามเทพเราหน่อยเหรอว่าเขาอยากดูหรือเปล่า <laughs> ขอบคุณทุกคนนะทุกๆคอมเมนต์เลยน่ารักมาก ขอจูนแป๊บอยู่ดีๆ ให้เต้นเมลอน สายเมื่อกี้อยู่นี่ค่ะ เต้นเมลอนเลยเหรอ โอ้โห พี่เพชรเขายังไม่ตอบเลยว่าจะดูหรือเปล่าทุกคน ฟ้าประทานมากๆ เออเหมือนฟ้าประทานมาให้สุดๆ แล้วมาแบบ <laughs> มาในตอนที่น้อยมากๆด้วยในวันนั้น ขอบคุณค่ะฮะใครชวนมา แอลลี่